ค่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้มาแกะกล่องพัสดุค่ะ
สั่งอิหยังมาอีก
เอ่อ ปีปีหนึงนี่เฮาก็สิลงทุน เป็นหมอลำก็ต้องมีการลงทุน
คริสตัล
ลงทุนเพื่อต่อยอดผลงานค่ะ ปีนี้ลงทุนแบบ คักเลย
<laughs> อลังการ
บอกพี่น้องว่า สุดล่ำหมอลำสุดหนึ่งนี่คือ ลงทุนบ่หน่อย สำหรับเอ่อ ปีนี้นะคะแต่ ขออนุญาตทุ่มตัวเอง ลงทุนหลักหมื่นแต่บ่บอกว่าจากหมื่นแต่บอกว่าหลักหมื่นสำหรับคริสตัล ที่สิใช้ในการปักชุดลำ สั่งเป็น ของชวาลอกกี้ ชวาลอกกี้ก็คือคริสตัลแท้ในภาษาหมอลำที่เอิ้นกันนี่ เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ถึงกับตัวเบากันเลยทีเดียว ชวาลอกกี้ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูว่า มันเป็นยังไง
อืม
กินกับข้าวอ่อนน่ะ
ใหม่
เด้อ อ้าว
ๆคนละทาง
บอก
<laughs> เห็นบ่
อ๋อมันเสียไปใส่
โอ้มันนั่น
อ๋อมันใส่มาตามจำนวนตกใจเบิด
ล็อกไว้ ไหน
อืม อันนี้คือชวาล็อกกี้คริสตัลแท้ อันนี้คือเป็นไซส์หยดน้ำใหญ่นะคะ หยดน้ำใหญ่คุณ ว้าวบอกพี่น้อง เม็ดหนึ่งเจ็ดสิบบาท โอ้ยมือสั่น เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งอันด้านทองกับด้านว้าวของมัน อันนี้คือชวาล็อกกี้ คริสตัลแท้หยดน้ำใหญ่เม็ดละเจ็ดสิบบาท สูตรหมอลำสูตรหนึ่งกะ ใส่อยู่ประมาณ สองร้อยประมาณสองร้อยเม็ดไล่ไล่มาตรฐานเด้กับประมาณสองร้อยกว่าเม็ดประมาณนี้หรือว่าร้อยกว่าก็แล้วแต่แล้วก็มีเม็ดกลมที่ต้องใส่พร้อม อ่าที่ เขาเอิ้นว่าที่ใส่หลักๆในสูตรหมอลำก็สิมีหยดน้ำใหญ่มีมีเม็ดหยดน้ำกับเม็ดกลมอันนี้คือเม็ดกลม อันนี้คริสตัลแท้ เม็ดกลมขนาดสิบมิล สิบมิลลิเมตรบ่แม่นสิบมิลลิลิตรเด้ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนมันสิลาย ลงทุนคักแน่ คือบอกว่าบ่เคยบ่เคยซื้อคริสตัลแท้มาปักสุดเลยเพราะว่าหนึ่งคือมันแพง สองคือบ่มีเงินนี่ล่ะสองเหตุผลหลัก
อืม
ๆอันนี้ให้ดูหยดน้ำแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูเป็นแบบ เม็ดกลม อันนี้เม็ดกลมเอาเบิ่ง ชวาล็อกกี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยอย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อปีนี้ลงทุนลงทุนบักคักอยากให้พี่น้องกันเห็นความอลังการอยากให้พี่น้องเห็นว่าสุดสุดเพชรเหลื่อมๆมันงามส่ำใดอันนี้ก็สิใส่โอ้ยมือสั่นหิวข้าวอืมอันนี้คือคริสตัลแท้เม็ดกลมมันเม็ดน้อยเดี๋ยววางให้พี่น้องเบิ่ง
อืม เม็ดกลมเท่าไหร่เม็ดกลม
ประมาณนี้ เม็ดกลมสั่งมาอันนี้เม็ดเม็ดกลมนี้เม็ดละสิบสี่บาท
อืม
เม็ดละสิบสี่บาทแต่ว่าชุดหนึ่งมันก็ใส่หลายเม็ดชุดหนึ่งก็บ่ต่ำกว่าห้าร้อยเม็ดคันไล่หน่อยได้นี่
อืม
คันไล่หลายก็เป็นพันหรือพันกว่าก็มีแล้วแต่ชุดพร้อมอันนี้ก็สั่งมาแบบอลังการอีหลีหมดงบหลักหมื่นลอยอยู่เด้พี่น้องเฮ็ดคักปานนี้พี่น้องต้องติดตามเด้วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสิฮอดนี่คือเปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยปีที่เจ็ดปีนี้คือควักกระเป๋าเจ้าของเลยลงทุนเลยบ่บ่ได้มีบ่ได้มีสปอนเซอร์บ่ได้มีอั่นผู้ใดสนับสนุนมีแต่พี่น้องนี่ล่ะคอยคอยสนับสนุนเป็นแรงใจแล้วก็ติดตามชมคลิปวิดีโอต่างๆติดตามช่อง YouTube แนน วันญาพรหมอลำใจเกินร้อย Official แล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดรับชมที่สำคัญพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาในคลิปวิดีโอเด้อนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่พี่น้องที่ซอยสนับสนุนศิลปินให้มีแรงสู้ต่อสั่งมาหลายสั่งมายังเยอะเลยนี่อีกมันเหลื่อมเพื่อความหุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมหัวหน้าบอกว่าปีนี้หมอลำเฮาเหลื่อมๆเด้อว่าซั่นเหลื่อมยุบๆเด้อว่าซั่นสั่งมาแล้วพี่น้องหลายหลายอยู่หลายเติบ
ยามวันบ่ปานใดดอกมันคันถูกไฟจั่งสิงาม
แต่ว่า เออยังเป็นบ่ปานใดมันมันต้องถึกไฟมันจังสิงามแต่ว่าอันคันคริสตัลแท้นี่เฮาลงทุนเทื่อนึงนี่มันก็ใช้ได้ยาวๆหลายปีเป็นสิบปีก็ได้คันผู้รักษาดีห้าปีสิบปีจังซี้มันมันใช้ได้นานแต่ว่าการลงทุนครั้งหนึ่งก็คือมันต้องจ่ายแพงจังซี้แหมค่ะนั่นก็มองยาวๆเนาะว่าเออคันอยู่ดีมีแรงอยู่ได้ลำจนหลายปีปานนั้นก็การลงทุนครั้งนี้ก็สิคุ้มค่าแล้วก็อ่ามันสิให้ความรู้สึกกับชุดชุดลำที่ใส่เป็นคริสตัลกรอบเกรด
แม่น
เอ หรือว่าคริสตัลกระจกหรือพลาสติกจังซี้มันสิให้ความรู้สึกต่างกันมันก็สิวาวต่างกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ นอกจากเราสิพัฒนาเรื่องของบุคลิกภาพการแต่งตัวรูปร่างหน้าตาแล้วที่สำคัญก็คือต้องพัฒนาเรื่องของผลงานการร้องการรำเราก็ต้องฝึกฝนค่ะก็ต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆแต่ว่าพี่น้องเอ้ยมาเป่าน้ำเอาข่อยในเด้อนี่เด้อนี่
สั่นบ่
<laughs> ข่อยสั่นแล้ว
<laughs> สั่นอีหลีเดะนี่
<laughs> หิวข้าว
<laughs>
ไปฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย